เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะจากภูผาจากอาตมาพระมหาธีรนาถ นำมาพูดให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเช่นเคย ดำเนินตาม มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา ดำเนินตามมัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง เพื่อ จะได้ดวงตาเห็นธรรม เพื่อจะได้ความรู้ความเข้าใจ ในศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ญาติโยมทั้งหลาย การทำอะไรไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปอยู่กลางๆนี้ดีนักแล พระพุทธองค์ทรง ได้ทดลองมาแล้ว ถ้าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ก็ประเภทตึงจนลำบาก ถ้ากามสุขัลลิกานุโยค หย่อนลงจนหมกมุ่น จนเป็นโมหะ ถ้าไปตรงกลางๆ ไม่ตึงไปไม่หย่อนไปเหมือนพิณ ที่พระพุทธองค์เอาพิณพระอินทร์ มาเป็นหลักธรรม ว่าดีดสายพิณที่มันตึงเกินไป ก็ทำให้สายมันขาด พวกตึงเนี่ยพวกความโกรธ ตึงเกินไปพวกความโกรธพวก พยาบาทอาฆาต พวกหย่อนเนี่ย ก็คือพวกหมกมุ่นพวกโมหะ ฉะนั้นท่านจึงเอาพิณสามสายมาสอน ฉะนั้นการใช้ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน บางทีบางคนก็ เจ้าระเบียบเจ้าเหตุเจ้าผล จะไปดูตาม้าตาเรือ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง บางคนก็ปล่อยก็หย่อนก็ยาน ก็เมตตาจะไม่รู้ว่าสัตว์ว่าคนนอนไปด้วยกันหมดเลย อันนั้นก็ประเภทหย่อน ประเภทยาน พระพุทธเจ้าจึงแสดงว่าเอากลางๆดีดเสียงเพราะดี เสียงพิณที่มันอยู่ตรงกลางนี่มันเพราะดี นี่คนอีสานจะรู้จักกับพิณ แปลกดีนะพิณนี่มันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่น ไม่ได้มีกีตาร์ไม่ได้มีเบสนะมีพิณเนี่ยนะ คนภาคกลางก็ไม่ค่อยรู้จักพิณ ฝรั่งก็ไม่ค่อยรู้จักพิณ แต่เมืองอินเดียเนี่ยรู้จักพิณ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล การดีดสายพิณ จึงให้ดีดพอดี คำว่าพอดีพอดีนี่ ให้หลักพระธรรมเป็นผู้กำหนด อย่าเอาหลักกิเลสกำหนดนะ ถ้าเอาหลักกิเลสกำหนดมันก็จะพอดีนอนก่อน <laughs> วันนี้ฝนตก อย่างเช่นวันนี้ฝนตก ฝนตกนอนก่อน ทางสายกลางแบบนี้ก็ไม่ไหว เดี๋ยวค่อยตื่น แบบนี้ก็ไม่ไหว คืออย่าให้ตัวเองกำหนดต้องเอาหลักธรรม หลักปฏิบัติ เป็นผู้กำหนดนะ ถ้าเราเอาเรากำหนดเอง มันก็เป็นตัวกูของกู เป็นตัวกูของตูอยู่งั้นนะ ว่าเราว่าของของเราว่าเป็นของของเรา เอโซเมอัตตาตินี่มันเป็นอัตตา ท่านไม่ให้มาแก้อัตตา กุศลกรรมบท10ผู้ถือพรหมจรรย์ก็ศีล8ศีล10พระเจ้าพระสงฆ์ก็ศีล227ตัวธรรมวินัยนั่นแหละคือมัชฌิมาปฏิปทา ให้ดำเนินตามพระธรรมวินัยนี้เสีย แล้วก็ไม่ต้องไปเถียงใครว่ามัชฌิมาปฏิปทา ของคนนั้นของคนนี้วัดนั้นวัดนี้ อาจารย์นั้นอาจารย์นี้นะ ตัวธรรมวินัยคือมัชฌิมาปฏิปทา ที่ว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็เพราะเป็นสวากาตธรรม เป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึง รู้เองเห็นเอง อากาลิโก ไม่ว่าการใดการใด ก็จะได้รู้ได้เห็นเองอยู่งั้นแหละทุกการทุกเวลา โอปนยิโก มันจะปรากฏขึ้นที่หัวใจ จะรู้จะเห็นได้ด้วยตัวเราเอง ถึงเหตุถึงผลของการปฏิบัติ ปัจจตังเวทิตโบจะรู้ขึ้น ในตัวของเราที่เรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาตธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ พระสูตรพระอภิธรรมพระวินัย นี่แหละคือมัชฌิมาปฏิปทา ที่พระองค์ทรงแสดงไว้กลมกล่อมดีแล้ว รสเผ็ดรสเค็มเนี่ยพอพริกพอเกลือแล้วพอดีพองาม พอรสพอชาติ เป็นสัพพรโส ธรรมรสังชินาติ เป็นรสแห่งพระธรรม ที่ชำนะรสทั้งปวง คือมันรสพอดีพอดี เป็นความยินดีในธรรม ที่ชนะความยินดีใน ความยินดีทั้งหลายทั้งปวงเพราะพอดีพองาม นี่ผู้ใดปฏิบัติตามนี้ เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาของโยม ศีลห้า กัลยาณธรรม กุศลกรรมบท10เหล่านี้ เป็นมัชฌิมาปฏิปทา จากนั้นก็ศีล8ศีล10ศีล227เหล่านี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เป็นธรรมที่จะน้อมเข้ามาสู่กายสู่วาจาสู่ใจ แห่งตนแห่งตน เป็นสัมมาปฏิบัติ คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็คืออริยมรรคมีองค์8ที่ผู้ปฏิบัติ เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต ทุกข์ ต้องเข้าใจมัน มาเรียนรู้มัน สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ก็ต้องรู้ กิเลสทั้งนั้นล่ะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธ โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคนิโร ธาสังขารนิโรโทนี่ การดับการตัดนิโรธ แล้วก็ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ แต่อริยมรรคมีองค์8อริโยอทังคิโกมังโก ท่านว่าสัตตานังวิสุทธิยา ข้อปฏิบัติอันนี้เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย คำว่าบริสุทธิ์นี่มันเหนือวิเศษวิโส มันเหนืออิทธิฤทธิ์เหนือปาฏิหาริย์คำว่าบริสุทธิ์เนี่ยมันเหนือไปอีก ปาฏิหาริย์เนี่ยยังไม่เท่าไหร่อิทธิฤทธิ์ก็ยังไม่เท่าใด แต่ถ้าปริสุทโธเนี่ยบริสุทธิ์นี่เหนือ อิทธิปาฏิหาริย์ เหนือเลยว่างั้นเถอะ นี่เป็นข้อปฏิบัติอันสำคัญ ที่จะได้น้อมเข้ามาสู่กายวาจาใจแห่งตนแห่งตน น้อมมาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติอันเป็น ข้อประพฤติดีปฏิบัติชอบ จากได้น้อมเข้ามาสู่กายวาจาใจแห่งตนแห่งตน นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ให้เป็นอาจเป็นธรรมให้เป็นสติ เป็นสมาธิ เป็นทางแห่งคุณงามความดี จะได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ได้เดินตรง ต่อมรรคผลพระนิพพาน ก็คือตรงต่อพระธรรมวินัยนั่นแหละ ที่เป็นสวากขาตธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ชอบแล้ว นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้เป็นธรรมะ ให้ฟังได้เป็นคติ ได้เป็นหลักธรรม หลักประพฤติปฏิบัติ อันเป็นธรรมสมควรแก่ธรรม ในวันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากพอเป็นคติ พอกลมกล่อมพอดีๆ พอเหมาะพอควรการพูดก็ต้องเป็น มัชฌิมาปฏิปทาคือ พอสมควรเหมือนกัน อะไรที่มีเมืองพอดีพองามแล้ว ก็จะดีทั้งนั้นแหละ ขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลวันนี้อาตมาพระมหาธินาคติโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร